ของเรามีน้ำข้าวเปล่าและไก่ทอดน้ำปลาทั้งหมดเก้าสิบบาท อ๋อเดี๋ยวเราจ่ายร้อยหนึ่งเลยนะ
ซื้อข้าวมาฝากเขาเหรอ
ไม่อันนี้เขาซื้อมากินเองอ่ะ ลิน ลิน
มีอะไรเหรอหนึ่ง
เขาซื้อรองเท้ามาให้นะ
จริงสิ ขอบใจมากเลยนะ
เดี๋ยวยังไงโอนมาให้เขาห้าร้อยนะเพราะว่ารองเท้าคู่นี้ราคาพันหนึ่ง
เขาต้องโอนให้หนึ่งด้วยเหรอ
ใช่ก็เขาออกให้ครึ่งหนึ่งแล้วตัวเองออกครึ่งหนึ่งไงจะได้แฟร์
ได้สิ งั้นเดี๋ยวเขาโอนให้นะ โอนไปละ
ๆเข้าละ
เออ เดี๋ยวหนึ่งไปช่วยเราซื้อผ้าอนามัยหน่อยสิวันนี้ว่าเราปวดท้องเหม็นมากเลยอะ
อืมได้สิเดี๋ยวเขาไปซื้อมาให้เจ้าแบบกลางวันหรือกลางคืนล่ะ
เอาแบบกลางคืนก็ได้
แล้วจะเอาอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวจะได้ซื้อมาให้ทีเดียวเลย
ไม่เป็นไร เอาแค่นั้นแหละ
อย่างนั้นรอแป๊บนึงนะ
ได้สิ จ้า
อ่ะลินเขาซื้อมาให้ละ
ขอบใจนะ
ทั้งหมดสามสิบแปดบาทนะเดี๋ยวยังไงโอนให้ด้วย
นี่เขาต้องจ่ายหนึ่งทุกบาทเลยเหรอ
ก็อันนี้มันเป็นของใช้ผู้หญิงเขาไม่ได้ใช้ซะหน่อยยังไงตัวเองก็ต้องจ่ายเต็มอ่ะ
ได้ได้ เดี๋ยวเขาโอนให้นะ โอนไปละ
เออแล้วตัวเองเป็นไงบ้างอ่ะปวดท้องเยอะไหมอ่ะ
ก็ นิดหน่อยอะ เหมือนทุกเดือน
อืม อย่างนี้จะกินอะไรไหมเดี๋ยวเขาไปซื้อมาให้
เขายังไม่หิวน่ะ
ฮัลโหล อืม คิดเหมือนกันแหละยังไงเดี๋ยวทำให้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเจอกัน
เป็นไงบ้างเข็มอร่อยไหม
อร่อยมากเลย นี่ลินไปรู้จักร้านนี้ได้ยังไงอ่ะบรรยากาศก็ดีดี
ก็หนึ่งเขาอ่ะเคยพาฉันมากินดูแล้วอ่ะฉันรู้สึกว่าอาหารมันอร่อยอ่ะก็เลยอยากให้เข็มลองมาชิมดู
เนี่ยเป็นร้านประจำของบริษัทเราเลยนะ เวลาลูกค้าคนสำคัญมาก็มักจะพามาร้านนี้ ถ้าเข็มไม่อิ่มอะสามารถสั่งเพิ่มได้นะ
ฉันอิ่มแล้วล่ะสั่งมาเยอะขนาดนี้อ่ะ เฮ้อเกือบลืมไปเลย สุขสันต์วันเกิดจ้า ฉันว่าแกต้องชอบแน่ๆเลย
เข็มนี่มัน iPhone สิบสามสีชมพูเลยนะโอ้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยอ่ะยังไงก็ขอบใจมากเลยนะเข็มรู้ใจเรามากจริงๆเลยอ่ะ
ก็เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปีแล้วนี่
จ้า
เล็กน้อยมากเรื่องแค่นี้อ่ะ เออ แล้วนี่วันเกิดแฟนหนึ่งทั้งทีอ่ะหนึ่งไม่มีอะไรให้ลินเลยเหรอ
เราเตรียมมาให้ลินแล้ว อ่ะลิน
หนึ่ง นี่มันหมานำโชคที่มันอยู่ปลายเตียงเรานี่ ฉันจำได้นะว่ามันเป็นของขวัญที่ <laughs> หนึ่งได้จากการจับฉลากเมื่อปีที่แล้วอะ
อืมใช่ ตัวเองไม่ชอบเหรอ มันน่ารักออกนะ
มันก็น่ารักดีอยู่หรอก แต่ว่าทำไมหนึ่งไม่เห็นซื้อของขวัญชิ้นใหม่ให้เราเลยอะในเมื่อเงินเดือนหนึ่งก็ตั้งเยอะไม่ใช่หรอ
อ๋อ พอดีว่าช่วงนี้เราต้องประหยัดนะลินเข้าใจเรานะ
หนึ่งแต่นี่มันวันเกิดแฟนหนึ่งทั้งทีนะหนึ่งไม่คิดจะลงทุนซื้อของใหม่ให้ลินมันเลยเหรอ
น้องครับคิดเงินหน่อยครับ
ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
ของเรามีน้ำข้าวเปล่าและไก่ทอดน้ำปลาทั้งหมดเก้าสิบบาท อ๋อเดี๋ยวเราจ่ายร้อยหนึ่งเลยนะ
เท่าไหร่นะคะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
นี่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวรอเงินทอนสักครู่นะครับ
ค่ะ
นี่ลิน
หืม
แฟนแกมีใหม่ปะเนี่ยเมื่อกี้ฉันเห็นเขาคุยโทรศัพท์ลับๆล่อๆอ่ะ
ไม่น่าจะใช่มั้งเข็มปกติเขาก็คุยงานประมาณนี้แหละ
แล้วนี่ดูสิหนึ่งเขาเอาของจับฉลากมาเป็นของขวัญวันเกิดให้แกเนี่ยนะฉันว่ามันน่าเกลียดเกินไปนะลินตุ๊กตาแค่ตัวละไม่กี่ร้อยเองอ่ะไม่ลงทุนอะไรเลยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเข็มปกติอ่ะเขาก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะฉันไม่ซีเรียสหรอก
ไม่เห็นเหมือนแฟนฉันเลยอย่างเมื่อวานน่ะเป็นแค่วันธรรมดาธรรมดานะเขาก็แอบเซอร์ไพรส์ฉันพาไปดินเนอร์หรูบนดาดฟ้าเลยนะลินมื้อหนึ่งก็ต้องห้าหกพันแน่ นี่แถมไม่พอนะแค่ฉันเดินผ่านหน้าร้านขายกระเป๋าอ่ะเขาก็ซื้อมาให้ฉันเลยอ่ะทั้งที่ฉันยังไม่ได้เอ่ยปากขอสักคำเลยนะ
โชคดีจังเลยนะที่เข็มมีแฟนดีขนาดนั้นน่ะดีใจด้วยนะ
แต่ฉันว่าแกก็ต้องคิดให้เยอะๆหน่อยนะ เรื่องชีวิตคู่อ่ะถ้าเกิดแกสองคนแต่งงานกันไปแล้วอ่ะแล้วหนึ่งเขายังทำนิสัยแบบนี้อีก เป็นฉันฉันทนไม่ไหวหรอกนะคนเราอ่ะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมันก็ต้องเลือกคนที่ศีลเสมอกันสิมันถึงจะไปกันรอดอ่ะ
ฉันเข้าใจเข็มแต่ว่าฉันว่าจะลองคบไปก่อนน่ะในเมื่อก็คบกับหนึ่งมาตั้งหลายปีแล้วอะ
ฉันว่าแกเลิกคบไปเลยผู้ชายแบบเนี้ยอย่าไปทนนะลิน
เออลินจ่ายงั้นแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วแหละกำลังรอเงินทอนอยู่
เงินทอนครับ
ที่เหลือพี่ให้ติปจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลินทำไมทิปน้องเขาตั้งสามสิบเอาแค่สิบบาทก็พอแล้ว ยี่สิบนะ ไปะกลับกันดีกว่า
จ้ะเข็ม นี่หนึ่งซื้อข้าวมาฝากเขาเหรอ
ไม่ อันนี้เขาซื้อมากินเองอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมหนึ่งถึงไม่ซื้อข้าวมาฝากเขาบ้างล่ะ
เอ้าก็ตัวเองไม่ได้สั่งนี่และอีกอย่างถ้าตัวเองหิวทำไมไม่โทรหาเขาล่ะ
นี่หนึ่ง เขาถามจริงๆเถอะนะทุกวันเนี้ยหนึ่งยังเห็นเขาเป็นแฟนอยู่ไหม
เห็นสิลินทำไมถึงพูดแบบเนี้ย
เป็นแฟนกันน่ะเวลาไปกินอะไรก็ต้องแชร์ ได้ของขวัญวันเกิดลินแท้ๆอ่ะ หนึ่งอ่ะยังเอาของขวัญปีใหม่ที่จับฉลากได้มาให้เราอ่ะ หนึ่งคิดอะไรอยู่ แล้วไหนเราฝากซื้อของชิ้นเล็กชิ้นน้อย หนึ่งก็เก็บกับเราทุกบาททุกสตางค์เลยอ่ะ แบบนี้เหรอที่เขาเป็นแฟนกันอ่ะเขาทำกันแบบนี้หรือไงอ่ะ
แต่ ที่เขาทำอ่ะเขามีเหตุผลนะ
เหตุผลบ้าบออะไรกัน แล้วที่หนึ่งอ่ะ ชอบแอบไปคุยโทรศัพท์อย่านึกนะว่าเราสังเกตไม่เห็นนะ หนึ่งมีคนใหม่ใช่ไหม ถ้าหนึ่งยังไม่มีอะไรจะพูดกับเขา งั้นเราก็ห่างกันสักพัก
ลิน ลิน ลินเอ้า ลินเดี๋ยวก่อน ลิน
แล้วนี่รถใครอ่ะ
ตัวเองจำไม่ได้จริงๆเหรอ
หนึ่ง เขาอยากได้รถ บี เอ็ม รุ่นนี้มากเลยอ่ะดูสิภายในสวย
รู้ไหมว่า รุ่นเนี้ยเป็นซีรีส์สองนะ เป็นรถในฝันของเขาเลยอะ
ๆจริงเหรอ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ
ก็ราคาอยู่ที่ประมาณสองล้านกว่าบาทนะลิน
สองล้านเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวเขาไปดู รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นก็ได้
แต่เราว่าถ้ามีคันนี้สักคันก็คงจะดีเนาะ
มันก็ดีอยู่แหละแต่ว่ามันแพงอ่ะเพราะว่าไม่รู้จะเก็บเงินได้เมื่อไหร่ละ
เขาอุตส่าห์เก็บเงินซื้อรถคันเนี้ยเพ่อเห็นว่าเป็นรถในฝันของเราสองคน ตอนแรกก็กะว่าจะเซอร์ไพรส์ในวันเกิด แต่เตรียมการไม่ทันน่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ แล้วเขาก็ขอโทษนะที่หลังๆมาเนี้ยเขาไม่ค่อยได้ซื้ออะไรให้เลยอ่ะและอีกอย่างเวลาไปกินอาหารอะไรอ่ะเขาก็ต้องให้ช่วยหารตลอดอ่ะเพราะเขาแค่อยากจะ เก็บเงินซื้อรถคันนี้อ่ะ
เป็นแบบนี้นี่เอง
ตัวเองไม่ต้องคิดมากเรื่องที่เขาคุยโทรศัพท์นะเพราะว่าเขาอ่ะคุยกับเจ้านายจริงๆพอดีว่ามีงานด่วนอ่ะ ถ้าลินไม่สบายใจอ่ะสามารถโทรเช็คได้นะว่าเขาอ่ะโทรคุยกับเจ้านายจริงๆหรือเปล่า
ยังไงเขาก็ขอโทษตัวเองด้วยนะที่เข้าใจผิดไปอ่ะเดี๋ยวถ้าวันหลังอ่ะเขามีเรื่องอะไรที่ติดใจอ่ะเขาจะถามตัวเองก่อนแล้วกันเนาะ
ไม่เป็นไรตัวเอง ยังไงเขาก็ขอโทษนะที่ต้องทำให้ตัวเองคิดมากแบบเนี้ย
ตัวเองเขาอยากเห็นภายในอ่ะช่วยเปิดให้เขาดูหน่อยสิ
ได้สิ
ตื่นเต้นจังเลยนี่สวยมากเลยอ่ะ
อ่ะ นี่
กดตรงไหนอ่ะ
กดตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เหรอ
อือฮะ
อุ้ย ไฟสวยจังเลยอ่ะ ขอเปิดข้างในหน่อยนะ โอ้ สวยจริงๆด้วย
เป็นไง เป็นไงบ้างถูกใจไหม
อืมเหมือนในฝันเลยอะ